สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลี โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างยูเวนตุสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างโรม่าคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามอาลีอัน สเตเดียม ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านมาโก กุยดา มาเริ่มกันที่เจ้าบ้านยูเวนตุสความพร้อมในวันนี้ ติอาโก มอตตาเทรนเนอร์ยูเวนตุสยังรักษาฟอร์มเยี่ยม ด้วยการบุกถล่มเวโรนาสามประตูต่อศูนย์คว้าชัยสองเกมติดโดยทีม ยังไม่มีเกเฟรนตูราม ทิโมธีเวอา อาคาดิอุสมิลิก และวาลิซิเยอาซิสที่เจ็บเหมือนเดิม มิเคเล่ดิเกรกอาริโอเฝ้าเสาต่อกองหลังให้นิโคล่าซาโวนาลงเล่นรวมกับเกลซอนเบรแมร์ เฟเดริโกกติและฮวนกาบันมิดฟิลด์ส่งนักกลาสเลยจับคู่กับมานูเอลโลคาเตลลี่โดยมีอันเดรียคัมเบียโซ เคนานยูดิส และซามูเอลเอมบานกูล่าเป็นสามประสานเกมรุกหลังดูซาน วลาโฮวิช เรามาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนโรม่ากันบ้างความพร้อมในวันนี้ ด้านดานิเอเล่เดรอสซี่นายใหญ่โรม่าแพ้ให้กับเอมโปลีคาบ้านอย่างน่าผิดหวังโดยทีมจะไม่มีเอนโซเลอฟีที่สาบร่างกายไม่สมบูรณ์ มิเล่สวิลาทำหน้าที่ผู้รักษาประตูกองหลังมีเซกิเซลิก จาลูก้ามันชินี อีวานเอนดิก้า และอังเคลโยมิดฟิลด์ไบรอันคริสตานเต เลอันโดรปาเรเดส และลอเรนโซเปเลกรินีทำหน้าที่แนวรุกเปาโลดิบาล่ากับมาติอัสซูเล่เป็นเพลย์เมเกอร์ หลังอาเต็มดอฟปิกหัวหอกตัวเป้า สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ยูเวนตุสจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดยมิเคเล่ดิเกรกอาริโอ นิโคล่าซาโวนา เฟเดริโกกติ เกลซอนเบรแมร์ กวนกาบัน นิโกโลฟาโจลี มานูเอล โลคาเตลลี่ อันเดรียคัมเบียโซ เคนานยูดิส ซามูเอล เอมบานกูล่า ดูซานวลาโฮวิช โรม่าจะมาในระบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง นำทีม โดยมิเล่สวิลา เซกิเซลิก จาลูก้ามันชินี อีวานเอนดิกา อังเคลโย ไบรอันคริสตานเต เลอันโดรปาเรเดส ลอเรนโซ เปเลกรินี เปาโลดิบาลา มาติอัส ซูเล่ อาเต็ม ดอฟบิก ทัศนะของคู่นี้ ยูเวนตุสทำได้อย่างน่าประทับใจจาก สอง เกมแรก ด้วยชัยชนะสวยงามทั้งที่ช่วงปรีซีซั่นฟอร์มไม่ดีนัก ด้านโรม่าเสียขวัญเหมือนกันหลังแพ้บ้านให้เอมโปลีมาเจ้าบ้านที่ดุดัน และมั่นใจคงไม่พลาด สาม แต้มในบ้าน จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่ายูเวนตุสเปิดบ้านชนะโรม่าไปด้วยประตู หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ